ท่านประธานอยู่ตึกแหพี่น้อง โอ้ยแหใหญ่หลาย <laughs>
ยายแดงว่ามีแนวกินแรงครับ
อ้างว่ายายแดงมันมีแนวกินแรงอยากเล่นน้ำพี่น้องมันหอ รุ้นมีรุ้น นั่นคือหัวเป็นตัวน้อยแท้ ป่าพี่น้องกำหัวบ่เห็นหาง
ปลาหมอโอเค
<laughs> สองตัวแล้วปลาค่อน้อยกับปลาเข็งน้อย ก้อนขี้หินทับปากมันไว้น้ำนั่นก้อนเนี่ยอยู่ใกล้ๆนั่นเห็น ปลาด้ามสามตัวนี่เฮ็ดจังไดกินจังสีอิ่ม หาปลาก็บ่กุ้มปากกุ้มท้อง
หาปลาได้ซ้ำนี่ที่เขา โอ
ซ้ำนี่ตัว้
ยท่านประธานก็ได้ จะเป็นเราบ่เก่งเนาะ
หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มดอก
แม่น บ่มีฝีมืออิหยังเก่งแต่กินเหล้า
นี่ กินปลาแดกในถ้วยนั่นพอดีเจ้า
เจอคืออยู่ คนหยังซะว่าเป็นแนวนี้ บ่กุมลูกกุมเมียตัวนี้
บ่แม่นยายแดงเว้าเอาเด้พี่น้อง แม่นอีหลีอยู่นำกันมานี่จักเท่าไรปีแล้ว สิมีหากินได้อยู่ดอกบางสามเทีย
จ้าจ้าจ้า
อีหลี งอกหนู
ก็เลยเอามาเฮ็ดหยังก็เท่านี่
ต้มใส่น้ำจักแองหนึ่งนี่มันจังสิอิ่ม
ป่น <laughs>
ข้านฮอดเฮ็ดยายแดงนั่นพี่น้องมันพอกระเทือนหลาย
เห็นว่าก็ได้แต่คนมันหากินได้ส่ำนี้
สัวคักเนาะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
อยากว่าแนวนี้นะ
จ้าแม่นอยู่ดอกเฒ่าแม่นอยู่ครับ เขาฮักท่านประธานแฮงแฮง
เอาเองโลดแนวใดก็ได้
<laughs> อีพุ่นน่ะเพิ่นว่าข่อยตึกปลาได้หน่อยจังได๋เต็มคกก็รถ <laughs> จ้าจ้าจ้า
เมื่อคอยเอาน้ำใส่เครื่องหม้อพุ่น เจ้าสิกินเจ้าก็เฮ็ดจังสิ
จ้าจ้าจ้า นี่
สะระแหน่สะระแหน่สะระแหน่
สะระแหน่
เอา
โอ
คืนมึงดูเจ้าบาด
้ยคักแล้วบาดพี่น้องครับ
ไป
จ้าสวัสดีครับนี่เอามักท่านประธานตัวนี้
ปลาตัวหนึ่งใส่น้ำแองหนึ่งพี่น้อง
จ้า
ก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเหล้าหั่นล่ะเนาะ บ่สะใจบ่
ยังก็ต้องรุ่นนี้
แล้วแต่แล้ว บ่ได้กินโดนแล้ว ของชอบท่านประธาน กินอยู่กลางทงวิวดีดีพี่น้อง
แซ่บๆครับ แซ่บพี่น้องครับโอ้ย บ่เก่งซื่อ
คนเก่งจะกินนี่นี่นี่ เฮ็ดแนวนี่เก่งคักนี่ นี่ครูออกคือเก่าพี่น้องทำดานซื่อๆ <laughs> เราเก่งนะเด้อครูนี่
บ่
เราเป็นหนุ่ม25เนาะเรากินพริกได้ตัว
แม่นตัว
เห็นแสงไฟลัดๆอยู่พูนลานแม่ครัวหัวร้อนพี่น้อง
โอ้ยแซ่บพี่น้องครับแซ่บ
ไปกินเป็นตาแซ่บอยู่ดอก เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งพระอาทิตย์ ตกดินแล้ว
ครับพี่น้องครับ ฤดูกาลก็ผันผ่านไปตามเรื่องราวของเขานั่นแหละ แต่ชีวิตของคนเราเราก็ยังดำเนินไปเหมือนเดิมพี่น้องครับ กินนอนอยู่ให้เก่านั่นแหละพี่น้องครับอยู่กับครอบครัวให้เก่าพี่น้องครับอยู่ในแพงเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ จ้าสวัสดีครับ
ท่านประธานกินแซ่บๆ